ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอบางระกำ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางระกำเชิญเลยครับ และตามด้วยโรงพยาบาลบางระกำครับ โรงพยาบาลอำเภอบางระกำครับ ต่อจากโรงพยาบาลบางระกำ เทศบาลตำบลปากแพรก
ย้อนนิดนึง
เทศบาลตำบลปากแพรกครับ ต่อจากเทศบาลตำบลปากแพรก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางระกำ
ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 103 ปี ในวันพุธที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ข้าพระพุทธเจ้า นายสุภชัยศิริรักษ์ นายอำเภอบางระกำ ในนามของข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่กลุ่มพลังมวลชน และพี่น้องชาวอำเภอบางระกำทุกหมู่เหล่า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นประโยชน์แก่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ทั่วขอบขัณฑสีมา ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระราชจริยวัตรอันเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรทั่วหน้า นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงประสูติเมื่อวันอังคารที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 สิริรวมพระชนมายุได้ 58 พรรษา และทรงดำรงอยู่ในสิริราชสมบัติรวม 42 ปี ในรัชสมัยของพระองค์ ทรงปฏิรูประบบการปกครอง และการบริหารราชการ ด้วยพระสติปัญญาและพระปรีชาญาณอันสุขุมรอบคอบ จากระบบจตุสดมให้เปลี่ยนเป็นกระทรวงทบวงกรม อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เลิกระบบทาส ซึ่งได้ทรงวิริยะอุตสาหะดำเนินการนานถึง 31 ปีจึงสำเร็จ และปลดปล่อยทาสให้กลับเป็นไทยทั่วราชอาณาจักร